ป๊าดวิวนี่พี่น้อง แสงแดดเนี่ยส่องมาจากฝั่งที่เป็นเขื่อนน้ำลำตะคอง เป็นแสงสีประกายดังทอง กระทบใส่ภูเขากระทบใส่ ตอม่อนะฮะเสาของทางด่วน สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะบาบูสราเสียงแค่เล่ามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเสียงเจ้าแจ้วมาอีกแล้วนะฮะเมาแนวไปไหวเมาในไปวานพี่น้องเอ๋ยนะฮะอย่าสุดใดเอาข้อพิคานไปไหวดอกนอนตื่นสวยดอกเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะวันนี้บาโบเดินทางอีกแล้วเดินทางอีกแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้มาผู้เดียวนะฮะมาสายเดียวพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบโซลาเสียงแค่เล่านะฮะจะเดินทางนะฮะเป้าหมายและปลายทางจะไป จังหวัดมุกดาหารนะฮะอำเภอเมืองเนาะพี่น้องเนาะจะไปแถวแถวแบ็คโคไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะแบ็คโคมุกดาหารเนาะพี่น้องมื้อนี้ตอนนี้นะฮะบาโบอยู่ที่ถนนหมายเลขสองเนาะพี่น้องเนาะเป็นถนนมิตรภาพเนี่ยคลิปนี้นะฮะมื้อนี้บาโบถ่ายทำอยู่ในเดือนนะฮะสิงหาคมนะฮะวันที่ เบิ่งก่อนนะพี่น้องเอ๋ยนะเบิ่งปฏิทินก่อนมื้อนี้เป็นวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะสิบหกยามแลงๆยามแลงๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะปฏิโทปฏิโทนะฮะช่วงนี้คือเป็นช่วงด้านบนของบาโบจะเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะพี่น้องนะจากเนี่ยฮะบางปะอินเนาะพี่น้องเนาะทางแยกต่างระดับเนี่ยหรือว่าทางยกยกทางต่างระดับนะฮะบางปะอินนะฮะจะไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศช่วงค่ำๆยามแลงๆยามแลงๆนะฮะฝากตองพี่น้องทุกท่านก็แล้วกันนะฮะความงามและความตื่นเต้นนะฮะและก็ความอลังการที่บาโบเองได้บันทึกไว้ จดจำไว้นะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะครั้งหนึ่งได้เคยผ่านครั้งหนึ่งได้เคยมาบาวโบบอกเลยว่าพี่น้องนะฮะ อึ้งและตะลึงทึ่งและอลังการน้ำบาวโบนะฮะความงามด้านบนก็เป็นความงามที่ ขึ้นไปแล้วเห็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะบนทางด่วนด้านบนนะฮะจุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นทางลอยฟ้านะฮะเพิ่นก่อสร้างเสร็จแล้วเนาะพี่น้องจุดนี้เนี่ยแต่ว่าบางจุดบางช่วงบางตอนจุดอื่นนะฮะของจุดเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เพิ่นยังก่อสร้างยังบ่ทันแล้วเสร็จแต่ว่าเพิ่นกะยังบ่ทันได้เปิดใช้แต่ว่าเปิดใช้บางช่วงบางตอนเนี่ยช่วงปากช่องออกไปทางพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยนะโคราชเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเด้อนะฮะสวัสดีทักทายพี่น้องนะฮะยามแลงๆของวันที่สิบหกนะฮะเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนั่นเองทางผู้ชมเอ๋ยเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่ หลายๆครั้งที่บาโบมาเนี่ยฮะหลายๆครั้งที่บาโบผ่านก็ต้องอดบ่ได้ที่จะเก็บภาพบรรยากาศบันทึกภาพไว้โอ้โหด้านซ้ายจะเป็นด่านชั่งน้ำหนักพี่น้องเอ๋ยนะ ประเทศไทยเพิ่นก็มีข้อกฎหมายเด้นะฮะเพิ่นจะห้ามเนี่ยรถบรรทุกที่มีน้ำหนักเกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยน้ำหนักเกินแล่นบนท้องถนนนะฮะเพราะว่า ถ้าบรรทุกเกินจะเฮ็ดให้ถนนเพิ่นเป่เพและเสียหายเนี่ยฮะบ่คือเนี่ยฮะแท้ๆที่บ่าวโบ้เคยอยู่เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยรถสีบรรทุกส่ำใด เกินส่ำใดเพิ่นก็ให้แล่นเนี่ย ก็เพิ่นห้ามอยู่แต่ว่าเพิ่นก็มีการฝืนฝ่าฝืนนะก็เฮ็ดให้ถนนเนี่ยเป่เพและเสียหายนะฮะเพพังไว้ก่อนกำหนดนะฮะเฮ็ดให้ถนนที่เฮาเคยเห็นเคยผ่านเนี่ยก็ ใช้บ่ได้เนี่ยนี่แหละคือประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะเพิ่นจะมี ข้อกำหนดและก็เพิ่นมีจะมีเจ้าหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะเจ้าหน้าที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะฮะเจ้าหน้าที่ นะฮะขนส่งเนาะพี่น้องเนาะขนส่งหมายความว่าข้อกำหนดของรถจะต้องต่อเติมส่ำนั้นต่อเติมส่ำนี้ที่เพิ่นกำหนดไว้เพิ่นจะมีตั้งด่านตามเส้นทางที่บ่าวเคยเห็นเคยผ่านเนี่ยรถคันใดที่บรรทุกเกินเพิ่นจะห้ามวิ่งเนาะพี่น้องเนาะรถคันไหนที่มีการต่อเติมเพิ่นก็จะห้ามแล้วก็ตักเตือนห้ามแล่นนี่แหละคือสิ่งที่อยากให้เอาเป็นแนวทางและก็เป็นเอ่อ เป็นแบบอย่างในการ อ่าดำเนินการใช้ชีวิตนะฮะว่าเป็นท้องถนนนี่แล้วพี่น้องเนาะถนนเพิ่นจึงได้ดีขนาดนี้เห็นบ่ ถนนเพิ่นจึงได้งามขนาดนี้บางทีแล้วพี่น้องเอ๋ยนะราดยางอย่างดีนะบ่มีหม่องรุบหม่องเปหม่องเพหม่องไหนที่เสียหายบ่เกินหนึ่งมื้อสองมื้อเพิ่นจะมาซ่อมแซมเฮ็ดให้ใหม่เฮ็ดให้ดีเฮ็ดให้งามเฮ็ดให้ทันใจเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นจะยึดถือนะฮะหรือว่า ประชาชนเป็นหลักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าประชาชนต้องอยู่ดีกินดี ประชาชนต้อง มีการดำเนินชีวิตดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นหลายๆอย่างแต่ว่าบาโบขอยกตัวอย่างนี่คือหนึ่งเส้นทางการจราจร ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนต้องนี่แหละ พี่น้องเอ้ยนะต้องดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่แหละคือการเดินทางของบาโบเด้อเนาะพี่น้องเนาะการเดินทางนะฮะสำหรับพี่น้องเฮาเนาะบ้านเฮาถ้าสิมาใส่ถนนนะฮะบาโบเองก็ถือว่าก็ใส่รถใส่ถนนบนท้องถนนของเมืองไทยก็หลายๆพื้นที่นะ หลายๆปีมาแล้วนะก็อยาก ฝากพี่น้องเนาะให้เคารพกฎจราจรเนาะพี่น้องเนาะไฟแดงก็ต้องหยุดนะฮะเมื่อไฟแดงไฟเขียวก็ต้อง อ่าปฏิบัติตามกฎเนาะให้แล่นผ่านไปได้นะไฟเหลืองก็ต้องเตรียมหยุดเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือสิ่งที่อยากตักเตือนเนี่ยแล่นซ้าก็ให้แล่นชิดทางขอบทางด้านซ้ายนะฮะถ้าว่าฝั่งขวากับเพิ่นให้สำหรับเฉพาะแซงนะฮะบางเส้นทางบางพื้นที่มื้อนี้ก็ถือว่าอ่ามาฝากไว้ให้พี่น้องฝั่งลาวเฮาได้เห็นนะเพราะว่าอ่าการจราจรก็คือเห็นเนาะพี่น้องเนาะมีบางท่านก็มาขับรถนะใส่ความเร็วเกินตามกฎหมายกำหนดบางเทื่อก็ถือว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วก็โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะอุบัติเหตุกับไผบ่ให้เกิดนั่นแหละ ก็ซอยกันหลีกเลี่ยงซอยกันเคารพกฎนะฮะ ศึกษาก่อนที่จะเอารถเอาถนนขาเอารถข้ามมาใส่อยู่ประเทศไทยโอ้ นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบอยากฝากไว้เนาะเดี๋ยวเบื้องด้านหน้าของบ่าวโบโอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะมุมนี้มุมนี้พี่น้องโอ้โหบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเบิ่งน้ำบ่าวโบแน่ป๊าดวิวนี่พี่น้องแสงแดดเนี่ยส่องมาจากฝั่งที่เป็นเขื่อนน้ำลำตะคองเป็นแสงสีประกายดังทองกระทบใส่ภูเขากระทบใส่ตอหม้อเนี่ยเสาของทางด่วนเหลืองอารามพี่น้องเอ๋ยเนี่ยดังทองโอ้โหเนี่ยนี่แหละคุณค่านะพี่น้องเอ๋ยนะคุณค่าของเสาตอหม้อนะมี เอฟ ซี มันบอกว่าบ่าวโบเอ๋ยบ่าวโบเอ๋ยเนี่ยความยากของการก่อสร้างอยู่ที่เสาตอหม้อนี่แหละราคาหลายล้านบาทว่าซั่นนะเสาต้นหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะคิดเอาเบิ่งคิดเอาเบิ่งนะความยากง่ายในการก่อสร้างนะฮะเพิ่นว่าจะมีการออกแบบและก็จะมีการสร้างขึ้นมาเนี่ยก่อนจะเป็นเสาเนี่ยมีตอหม้อแล้วก็จะเป็นเสาว่าซั่นโอ้ยนะฮะแม่นอีหลีบ่น้อแม่นอีหลีบ่น้อนะฮะมูลค่าเนี่ยของประเทศไทยสร้างไว้ให้ประชาชนใช้เนี่ยความสะดวกสบายเนี่ยความที่อ่าประเทศไทยนะครับรัฐบาลไทยเพิ่นก็ถือว่าเอาใจใส่นะฮะและก็บริหารบ้านเมืองของเพิ่นนะฮะนี่แหละสิ่งที่อ่าเฮาได้เห็นเนาะความเจริญของประเทศไทยมี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นบอกว่ากว่าสิมาเป็นขนาดนี้กว่าจะมาได้ขนาดนี้บ่าวโบเอ้ยนะฮะบ่ได้ง่ายๆเด้อเพิ่นว่าเนี่ยประเทศไทยเพิ่นก็เคยเนี่ยเป็นคือจังประเทศอื่นๆที่บ่มีการพัฒนาแต่ด้วยประเทศไทยเพิ่นก้าวกระโดดในการพัฒนานะฮะจึงเหมาะส่ำนี้ก็ได้รับความร่วมมือนะฮะจากภาคเอกชนนะฮะจากภาคประชาชนและก็หน่วยงานของประเทศไทยและรัฐบาลเพิ่นก็สุมใส่เนาะพี่น้องเนาะการอ่าพัฒนาประเทศไทยนะซอยกันเนาะพี่น้องเนาะจึงได้ขนาดนี้โอ้โหนะน่าชื่นชมนะฮะในความสามัคคีของเมืองไทยนี่แหละเพิ่นว่าเนี่ยการจะพัฒนาประเทศไทยไปไกลไหลต้องพัฒนาจากผู้คนก่อนเนี่ยเพิ่นว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่เฮาควรเอาแบบอย่างเนาะพี่น้องเนาะพัฒนาจิตใจพัฒนาผู้คนนะฮะให้เนี่ยมีจิตใจที่เอื้อเพื่อเพื่อแฝแผ่กันเนาะพี่น้องเนาะมีความอ่ากระตือรือร้นนะฮะแล้วก็มีความอ่าตั้งใจแล้วก็มีความอ่าบ่เอาเปรียบกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกคนนะฮะบ่ว่าสิเป็นการพัฒนาด้วยแนวคิดเนาะพี่น้องเนาะด้วยการกระทำนะอิหยังก็แล้วแต่หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยเพิ่นมีการส่งนักเรียนนะฮะไปเรียนในประเทศที่มีการพัฒนาแล้วเอามาพัฒนาบ้านเพิ่นเนี่ยบ่ว่าสิเป็นการอ่าออกแบบเนี่ยนี่วิศวกรเพิ่นว่าส่งให้ไปเรียนอยู่ต่างประเทศแล้วก็มาศึกษาอยู่ที่เมืองไทยบอกต่อบอกต่อนี่แหละคือความเก่งของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่บ่าวโบเดินทางผ่านเดินทางมาทางนี้นะฮะจุดนี้คือเขื่อนลำตะคองของเมืองไทยนะจุดนี้คือถนนมิตรภาพที่เพิ่นตัดใหม่ว่าซั่นนะฮะก่อนหน้าจะเป็นถนนมิตรภาพที่อยู่ในเอ่อเขื่อนน้ำว่าซั่นนะฮะแต่ก่อนจะเห็นน้ำเวลาน้ำลดลงจะมองเห็นเนาะมองเห็นถนนมิตรภาพสายเก่าเนาะพี่น้องเอ๋ยเนี่ยผ่านมาจากปากช่องเนาะ นี่แหละสิ่งที่บ่าวโบ้เองก็อยากนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นนะฮะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณนะฮะบ่าวโบ้ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณเมืองไทยหลายๆเนาะที่มีสิ่งดีๆให้บ่าวโบ้นำเสนอนะฮะคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็ภูมิใจนะฮะด้วยความเต็มใจนะฮะนำเสนอด้วยความเต็มใจบ่ได้เสแสร้งนะฮะบ่ได้มีความเฮ็ดเพื่อจะเอายอดวิวเพียงแต่อย่างใดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมบ่ต้องกดไลค์ให้บ่าวโบ้ก็ได้นะแต่ว่าบ่าวโบ้อยากบันทึกภาพไว้นะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งหนึ่งนะฮะได้เคยผ่านมาถนนเส้นนี้จุดจุดนี้นะเชื่อว่าถ้าพี่น้องฝั่งลาวเฮานะฮะผ่านมาถนนเส้นนี้บอกกันเลยว่าต้องโอ้โห ประเทศไทยเพิ่นสร้างในขนาดนี้เลยบ่เนี่ยฮะบ่แม่นว่าบ่เชื่อเนี่ยว่าประเทศไทยเพิ่นสร้างในขนาดนี้ด้วยความที่อัศจรรย์ใจเนี่ยด้วยความที่อ่อนซ้อนนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะเพิ่นบอกว่าเสาต้นหนึ่งราคาหลายสิบล้านบาทคิดเบิ่งคิดเบิ่งเนี่ยเสาต้นหนึ่งเนี่ยของตมเนี่ยฮะ แค่จุดนี้จุดเดียวเนี่ยของจุดของเขื่อนนี่ลอยฟ้าลำตะคองกะหลายสิบต้นแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยถ้านับมาจากกุหลาบบางปะอินเนี่ยจนถึงโคราชพี่น้องคิดเบิ่งว่าจัก ร้อยต้นพี่น้องคิดเป็นเงินมูลค่ามากมายมหาศาลนะฮะ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเพิ่นก็มองเห็นนะฮะจุดคุ้มค่าแล้วก็จุดที่จะเป็นประโยชน์ของประชาชนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้มีการก่อสร้างนะฮะก่อนหน้าถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักที่จะเป็นเส้นทางมุ่งสู่ออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะฮะเป็นทางภาคอีสานนะฮะว่าสิไปสุรินทร์นะฮะบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลนะฮะจะมาแยกตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตรงอ่าสีคิ้วนะฮะ ขึ้นไปทางด้านหน้าของบาโบไปถนนหมายเลขสองสี่เนาะพี่น้องเนาะ และก็เป็นถนนสี่ไปสิ้นสุดอยู่ที่หนองคายนะฮะถนนหมายเลขสองเส้นนี้นะฮะ จะไปโคราชเนี่ยจะไป ขอนแก่นนะฮะจะไปอุดรหนองบัวลำพูเนาะพี่น้องเนาะ แม้กระทั่งจะไป จังหวัดชัยภูมิได้โดยจะผ่านออกอีกถนนเส้นหนึ่งเชื่อมต่อกันอีกถนนเส้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ และก็อาจจะเชื่อมต่อไปมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะเชื่อมต่อไปยโสธรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะวนไปร้อยเอ็ดแล้วก็จะวนเชื่อมต่อไปพุทธพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นครพนมอีกที่หนึ่งสกลนครนะฮะกาฬสินธุ์นะฮะไปได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ สว่างแดนดินอำเภอหนึ่งแล้วก็จะไป เลาะไปพี่น้องเอ๋ยเนี่ยอุบลราชธานีได้นะฮะและแม้กระทั่งไปเขมราฐนะฮะ แม่น้ำโขงนะฮะที่ใกล้กับบ้านบาวโบและก็ช่องเม็กเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็วนกลับมาได้เด้อพี่น้องเอ๋ยหมายเลขสองสี่นะฮะโคราชนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่บาวโบเองอยากนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นและก็สัมผัสเนาะพี่น้องเนาะผ่านไปไกลมากนะฮะจากอ่า ทางด่วนลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ช่วงเขื่อนลำตะคองนะฮะบางท่านก็จะบอกว่าโอ้ยบาโบนะฮะเอาแต่คลิปเก่าคลิปเดิมมาให้เบิ่งพี่น้องเอ๋ยนะก็ถือว่าเป็นการบันทึกการเดินทางของบาวโบนะฮะให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมนะก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอนะฮะสร้างความบันเทิงใจนะสร้างความระลึกถึงนะฮะว่าทางผู้ชมเคยผ่านไปไกลมาถนนเส้นนี้ถนนหมายเลขสองพี่น้องเอ๋ยนะถนนมิตรภาพเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห ทางผู้ชมเอ๋ยนะฮะขอบคุณเมืองไทยนะขอบคุณประเทศไทยที่มีสิ่งดีๆที่มีความอัศจรรย์ใจให้บาวโบได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นและกาสัมผัสนำบาวโบนะฮะอีกบ่ดนบ่ไกลบาวโบจะไปหอดทางแยก ที่จะไปเชื่อมต่อ ถนนหมายเลขสองสี่ไปเชื่อมต่อทางที่จะแยกไปชัยภูมิจังหวัดหนึ่งอีกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะเดี๋ยวบาวโบจะไปสี่บอกเด้อสี่บอกเด้อ เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะภาพจากด้านหน้าของบาโบเป็นภาพสีที่สดใสมองเห็นมองไปไกลโอ้ยประเทศไทยนะฮะ ปั๊มน้ำมันบริการให้ท่านผู้ชมนะฮะบ่ว่าจะเป็นห้องน้ำเนี่ยกินข้าวกินน้ำแม้กระทั่งเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนาะพี่น้องเนาะก็จะมีตลอดทุกเส้นทางเป็นระยะเป็นระยะให้พี่น้องได้เห็นนะฮะบาโบเองก็ถือว่าโอกาสหน้ามือนะบาโบจะเข้าไปถ่ายภาพบรรยากาศในปั๊มน้ำมันให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีนึงก็แล้วกันเดี๋ยวบาโบจะไปล่าพระจากท่านผู้ชมอยู่ตรงทางแยกไปถนนหมายเลขสองสี่ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมอีกทีนึงก็ดีก็แล้วกัน ออนซ่อนเด้ออนซ่อนถนนประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะจากจุดที่บ้านบาโบพานกลายเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่าเขื่อนลำตะคองนะฮะสีคิ้วนะฮะมาฮอดจุดนี้ที่บาโบเลยเกริ่นไปก่อนหน้าเนาะเชื่อเลยว่าท่านผู้ชมนะฮะจะจำได้แน่นอนจุดนี้นะถ้าเดินทางไปทางภาคอีสานของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตแซงจักหน่อยนะฮะ จากถนนเส้นนี้บาโบเองก็ถือว่าจะพาท่านผู้ชมมาอำลาพาจากจุดที่บาโบเกริ่นไปก่อนหน้านะฮะบอกเลยว่าเป็นถนนที่เชื่อมต่อไปยังทางจังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นเนินนี้ไปก็จะมองเห็นนะฮะ ถนนที่ไปทางนางรองหนองกี่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ถนนหมายเลขสองสี่นี่ฮะโชคชัยเดชอุดมเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห ก็บอกกันเลยว่าเนี่ยฮะถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขสองสี่ที่แยกออกไปที่แยกออกไปด้านหน้าของบาโบนะฮะจะไปอ่าเลี่ยงไปทางโชคชัยนะฮะ ก็ถือว่าจะไปทางอ่า หนองบุญมากนะฮะหนองกี่บุรีรัมย์นะฮะนางรองเนาะพี่น้องเนาะด้านหน้าของบาโบนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะแยกไปทางจังหวัดชัยภูมิได้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเห็นบ่เห็นบ่นะฮะยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเอ๋ยนะฮะฝั่งด้านหน้าของบาโบจะเป็นเส้นทางที่จะแยกไป จังหวัดชัยภูมินะฮะบนถนนหมายเลขสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะฮะพี่น้องครับขอถูกขออภัยนะบนถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปทางชัยภูมิไปบุรีรัมย์นะฮะบนถนนหมายเลขสองสี่เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ด้านหน้าของบาวโบพี่น้องเอ๋ยนะฮะส่วนบาวโบจะตรงไปทางโคราชเด้อพี่น้องเด้อนะฮะจะผ่านไปทางขอนแก่นเพื่อจะไป จังหวัดมุกดาหารนะฮะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เวลานี้นะฮะบ่าวโบ้ขอเนี่ยลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับ ว้าว